สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรัก ระหว่างวันที่ 3 ถึง 16 กันยายนของชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออนุญาตยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีตุลทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ และชาวราศีตุลท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะ คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสด ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดชาวราศีตุลท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุด ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชาวราศีตุลว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไง ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณอะ พยายามมอบความรักความจริงใจ แล้วก็รู้สึกว่าจะให้คนคนนี้เป็นรักระยะยาวสำหรับคุณอะให้เขาไปเลย แต่สิ่งที่เขาตอบมาเขาก็ไม่ได้ค่อยได้เห็นค่าความรักความจริงใจที่คุณมอบให้นะ ฉะนั้นคุณก็เลยช่างแบบรู้สึกว่าช่างแม่งไม่สนใจละ ไม่ ถ้าไม่สนใจไม่แคร์ฉันก็ไม่เอาละฉันปิดใจไปเลยดีกว่า แต่ช่วงปัจจุบันละเนาะ2 กันยาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันเหมือนเขาเองก็รู้สึกเสียดายคุณนะที่คุณปิดใจไปแล้วคุณก็รู้สึกว่า อยากให้คุณกลับไป หาเขานู่นนี่นั่นแต่เขาเองก็ไม่รู้จะทำตัวยังไง เพราะคุณเองก็ค่อนข้างนิ่งกับเขามากๆเลยเนาะเพราะคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วหมดใจคนคนนี้แล้วไม่อยากยุ่งวุ่นวายอะไร อยู่ไปแม่งก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ในเมื่อไม่มีอะไรดีขึ้นฉันก็ไม่เอานะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ้ยไม่ใช่ดูว่าเดี๋ยวมาดูว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกันเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ คือคุณเองก็ไม่เอาแล้วอ่ะคุณรู้สึกว่าขอไปเจออะไรใหม่ๆดีกว่าบางท่านบางคนไม่ขอสนใจเรื่องการงานการเงินดีกว่าบางท่านบางคนขอไปเจอคนใหม่ๆดีกว่าบางคนรู้สึกว่า อยู่คนนี้ไปแม่งก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะมีแต่คำหลอกลวงมีแต่ความไม่จริงใจแล้วเหมือนมาว่าคุณต้องเป็นฝ่าย เสียสละฝ่ายยอม รักแต่ฝ่ายเดียวฉันคุณรู้สึกว่าความรักอันนี้มันไม่ใช่ละฉันเพ่นดีกว่าฉันไม่เอาดีกว่าฉันไม่เจออะไรใหม่ๆดีกว่าฉันไม่ สนใจเรื่องอื่นดีกว่า แต่เขาล่ะเขาคิดอย่างต่อตัวคุณเนาะเขาเองก็รู้แล้วว่าคุณค่อนข้างไม่เอาเขาแล้วจริงๆนะคุณเขามองเลยว่าคุณไปมอบความรักความจริงใจให้คนอื่นแล้วละมั้งนะครับเขาเองก็ค่อนข้างเสียดายไหมค่อนข้างเสียดายเขาแล้วก็รู้สึกผิดว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยเห็นค่าคุณเลยไม่เห็นความจริงใจที่คุณมอบไปให้นะครับคนเขาก็ค่อนข้างรู้สึกเสียดายเหมือนกันเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่า ในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่3ถึง9กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่10ถึง16กันยายนเนาะโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีตุลบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะ3ถึง9กันยาก่อนอย่างกันช่วงนี้ชาวตุลเป็นยังไงบ้างชาวตุลช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยกับงานเรื่องเหนื่อยกับเรื่องส่วนตัวนู่นนี่นั่นมากๆกับความรักก็เลยช่างแม่งมองข้ามไปก่อนเนาะแต่จริงๆอ่ะเรามองว่าถ้าเกิดชาวราศีตุลช่วงนี้เปิดใจมันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยซ้ำนะครับค่อนข้างจริงๆมันต้องมีคนทางไกลหรือคนไกลๆตัวแอบชอบแอบชื่นชมคุณอยู่แต่คุณเรามองว่าคุณไม่ได้เปิดใจมันเลย คุณก็รู้สึกเพราะคุณรู้สึกว่าตัวนี้ฉันก็มีความสุขดีแล้วกับอยู่การอยู่กับตัวเองนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะครับ นะแต่บางครั้งบางคนเนาะประมาณ 10% ส่วนน้อยมากๆเลยอ่ะมันจะมีคนเข้ามาพูดคุยด้วยนะคุยๆแต่ก็คุยๆหายๆแต่ส่วนใหญ่ก็ 80-90% เนี่ยคือแบบอยู่คนเดียวก็มีความสุขดีไม่ค่อยสนใจอะไรและเขาคนนั้นล่ะเป็นยังไงตามดูตามสืบตามส่องคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่บางท่านบางคนเนี่ยไปเจอเขาพยายามเรียกร้องความสนใจอาจจะโพสต์นู่นโพสต์นี่หรือแสดงตัวตนเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณเกิดขึ้นแต่คุณทำยังไงคุณก็ไม่สนใจ แล้วก็ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 กันยายนล่ะ 10 ถึง 16 กันยายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เนี่ยโอ้ย 80-90% 80-90% เลยเนาะ 80% แล้วกันจะได้ฟังง่ายๆหน่อย 80% เขาคนนั้นที่เคยมีปัญหาคุณจะพยายามทักทายติดต่อพูดคุยหรือพยายามสื่อสารมาถึงคุณทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้น แล้วคุณทำยังไงไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่พยายามสื่อสารพูดคุยทักทายกดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะนิ่งคุณจะไม่สนใจคุณรู้สึกว่าไม่เอาอะ ตรงจุดที่ฉันยืนก็มีความสุขดีแล้ว บางท่านมีคนพูดคุยด้วยคุยกับคนใหม่ก็ได้บางท่านบางคน สนใจเรื่องการงานกันก็ได้ฉัน happy ดีไม่จำเป็นต้องกลับไปพูดคุยพอคุณทำอย่างนี้เกิดขึ้นเขาจะมีความแค้นเกิดขึ้นเลยนะไฟสุมส่วง <laughs> มีความแค้นเกิดขึ้นในใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วเขา กำลังคิดว่าจะทำยังไงดีนะ มีความโกรธทั้งแค้นแล้วก็รู้สึกว่าจะทำยังไงดีให้เหตุการณ์ตัวนี้มันดีขึ้นทำยังไงดีให้คุณใจอ่อนเกิดขึ้นนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีตุลไปแค่นี้เนาะชาวราศีตุลท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า